Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโลโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมาแนะนำ ขั้นตอนการเล่นเกม PlantVSUndead ผมในมือถือนะผม หรือว่า เรา ไปเล่นนอกบ้านผมยามว่างของเราตอนที่เราไม่ได้อยู่หน้าจอคอมนะครับ เราก็ต้องมาที่ Play Store นะผมนี่ Play Store เราคลิกไป แล้วก็ ไปดาวน์โหลดนี่นะผมเบราว์เซอร์ Kiwi นะผม เร็วเงียบและแรง ว้าวเร็วและเงียบนะไม่มีแรง นี่เราก็ต้องโหลดเจ้าตัว เบราว์เซอร์ Kiwi มานะครับผม นี่ก็รอสักครู่นะครับ นี่เราก็ รอ รอทาง ตัว เบราว์เซอร์ Kiwi โหลดเสร็จผมแอปตัวแอปที่เราโหลด ใครยังไม่มี MetaMask ก็ลองไป search YouTube ดูนะผมหรือ search Google ดูในการสมัครนะ อันนี้ก็จะโหลดเสร็จแล้ว เพราะว่าผมก็ไม่แนะนำขั้นตอนในการสมัคร MetaMask ไว้นะครับ ทีนี้หลังจากโหลดเสร็จแล้วนะผมเราก็กดเปิดเจ้าเบราว์เซอร์นี้ขึ้นมา เบราว์เซอร์ Kiwi อ่านี่ก็จะโหลดขึ้นมาอย่างนี้นะผม ก็มีรายละเอียดเรียบร้อย เราก็กด สาม ไอจุดไข่ปลานะผมทางด้านมุมขวาบนนะผมสามจุดนะครับ กดเสร็จเราก็ไปตรงที่ extension นะผม ด้านใต้แถบล่าสุดจะมีคำว่า extension อยู่ เราก็คลิกไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ เสร็จจะมาหน้านี้แล้วกดตรงคำว่า Google นะผมเนี่ย you can find extension on Google เลยนะครับลองกดคลิกเข้าไป มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะผมจะเข้าหน้าเว็บ เราก็จะต้องโหลด extension Chrome Web Store นะผม คลิกตรงนี้ไป เสร็จลิงก์ก็จะ มาที่ Web Store นะผมเราก็มาตรงหัวข้อนี้เลยครับผม โอ้เลยเลยเลย นี่นะผมหัวข้อ MetaMask นะผม เราก็ดับคลิกเข้าไปที่หน้าเจ้า MetaMask ของเรานะผมคลิกเข้าไป เพื่อที่จะเพิ่ม extension นะผม หลังจากนั้นนะผมเราก็ไป กดเพิ่มในโคมนะครับ เราก็ตกลง ก็รอทางระบบเพิ่ม extension MetaMask เข้าไปใน เบราว์เซอร์ของ Kiwi นะครับ ส่วนเบราว์เซอร์อื่นต้องลองดูนะผมลองแล้วมันไม่ได้นะผมทุกคน ก็เลยไม่ทราบว่าเป็นที่ระบบหรือยังไง อันนี้ก็ต้องลองดูกัน ว่า Google Chrome ปกติใช้ได้ไหม เพราะในการเข้า MetaMask มันจะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งเลยนะครับ จะใช้เวลานิดนึงครับมา ทีนี้เสร็จแล้ว หน้า Kiwi มาแล้วผม ทีเนี้ยเขาจะเด้งมาให้เรา ทำการล็อกอินเจ้า MetaMask ของเรานะครับ ในเว็บ Kiwi Extension นี่นะครับ เรากด Get ไปด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น เหมือนต้องปรับแนวนอนดูนะครับผมทุกคน จะ แนวนอน มันจะขึ้นมาว่าอ้าวไหนว่า อ่า อ่าทีนี้อ้าวงงงง อ่าเนี่ยจะขึ้นมาแบบนี้นะผม ทีนี้เรา มี กระเป๋า wallet อยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีก็มากดตรงสร้าง wallet นะผม แต่ในส่วนตัวผมนี่มีกระเป๋า wallet อยู่แล้วเรียบร้อยนะผม ผมจะกด import wallet นะครับ นี่ ผมจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็กด I agree กดไปนะครับ หลังจากที่กดเสร็จ มันก็จะขึ้นนี่มาให้เราใส่ เหมือน ไอ้ข้อความสิบสองคำนะผม ให้เราพิมพ์เข้าไป พอเรา ให้เราพิมพ์เข้าไปตรงนี้นะผมข้อความสิบสองคำของเรา แล้วก็ใส่รหัสผ่าน ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปพิมพ์รหัสผ่านสิบสองคำก่อนนะครับ หลังจากที่ผมเพิ่มคำสิบสองคำไปแล้วนะผมก็ จะขึ้นหน้านี้นะผมเราก็กด ไปเลยออดนไป ทีนี้ก็จะแจ้งขึ้นมา เราก็กดปิดไปนะผมทีนี้ มันจะเป็นเชนของ Ethereum นะผมเราก็เปลี่ยนเป็น Binance Smart Chain นะผมเราต้องไปเพิ่มกำหนดค่านะผม กำหนดค่าของ Binance Smart Chain นะผมทีนี้ เราก็ต้องดู ตรง Network Name นะผมในการตั้ง ตรง Network นี้ในการตั้งนี่ก็ผมจะตั้งเป็น Binance นะผม เพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเป็น Binance Smart Chain นะผม ที่เรา จำง่ายๆนะผมว่า เพื่อนๆจะตั้งอะไรลองดู บี เอส ซี เฉยๆก็ได้ ผมจะลองตั้งเป็น Binance Smart Chain แล้วกัน ตรง New อาร์ พี ซี นี่ผมก็จะใส่เป็น เอช ที ที พี เนี่ยผมแล้วก็ ทับจุด ลองดูครับตั้งตามนี้เลยนะครับ บี เอส ซี ขีด Data เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้หน่อยลิงก์ในการดู การตั้งค่าต่างๆหนุ่ม จะได้ไปพิมพ์ตามก็ได้หนุ่ม Data Seed นะครับ dot vi nancy dot org ทับนะผม ตรง Chain ไอ ดี ก็ใส่ไปห้าสิบหกนะผม ส่วนตรงข้างล่างเป็น บี เอ็น บี นะครับ บี เอ็น บี Block Explorer ก็จะเป็น เอช ที ที พี ใส่จุดสองจุดนะครับ ขีด บี เอส ซี Scan นะครับผม จะเป็น บี เอส ซี scan dot com นี้ผมรายละเอียดก็จะตั้งตามนี้เลยนะผม หลังจากตั้งเสร็จแล้วนะผมเรากดบันทึกไป กดบันทึกเสร็จ รอสักครู่นะครับ ขึ้นไหม ทีนี้เราเข้าไปดูเชน เดี๋ยวขอเช็ครายละเอียดแป๊บนึงนะครับผม บี เอส ซี Data Seed สักครู่ ตัว S ตกไปตัวนึงนะผมตะกี้ มาไล่ใหม่ ตั้งตามนี้ไปเลยนะครับ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยนะผมน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้ว อ๋อตรงนี้ ตรง เอช ที ที พี ผมขาด S ไปครับ S สิงคโปร์ตกไป อันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะผมก็กดบันทึกไปนะครับผม อ่าบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะผมเราก็ เป็น chain Binance Smart Chain ครับนี่นะครับผม ที่ผมตั้งขึ้นมาที่แรกเป็น chain ของเครือข่าย Mainnet คือของ Ethereum นะผม ตอนนี้จะเป็น Binance Smart Chain แล้ว คลิกไป อ่าหลังจากนั้นผมเสร็จสิ้นแล้วในการเข้าอันนี้ ทีนี้ จะไปที่หน้า MetaMask ของเรา อ่า MetaMask อยู่นี่ เราก็เข้ามาที่ MetaMask ผม หลังจากนั้นเราก็ไป ล็อกอินแป๊บหนึ่ง หลังจาก เราเข้าหน้า MetaMask ผมก็จะมีแจ้งรายละเอียดกระเป๋าแล้วก็ยอดเงิน บี เอ็น บี ที่เรามีไว้เรากดไปตรง ขีดสามขีดมุมซ้ายมือจอด้านบนนะผม เสร็จปุ๊บหลังจากนี้จะมาหน้านี้ เราก็ไปคลิกตรงรูปโลกนะผม ที่จะเขียนว่าเบราว์เซอร์ คลิกตรงคำว่าเบราว์เซอร์เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ถ้าเรายังไม่มีนะยังไม่ขึ้นแบบผมเนี่ย เราก็พิมพ์ไปเลยว่า plantvsundead dot com หรือว่า เอช ที ที พี เอส นะครับตามนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเราก็กดไป แบบนี้นะผมจะขึ้นมาหน้านี้ เราก็คลิกตรงคำว่าฟาร์มนะครับ หลังจากที่เรามาเข้าหน้านี้แล้วนะผมเราก็ไปคลิกตรงคำว่าฟาร์มนะครับ คลิกฟาร์มเสร็จ จะเด้งขึ้นมาในเว็บเบราว์เซอร์ของ Kiwi นะผม นี่เราก็กดเลื่อน refresh มาเลื่อนหน้าจอลง ให้มัน refresh หนึ่งครั้งนะผม แล้วก็ล็อกอินใน MetaMask with ของเรา เสร็จเราก็ใส่ password ของเรานะผม หลังจากใส่ password เสร็จเราก็ จะขึ้นให้เราเชื่อมต่อเรากดถัดไปนะครับ กด Connect ไป กดเซ็นชื่อไปนะผมหลังจากนั้นขึ้นหน้าขาวอีก เราก็กด refresh อีกครั้งหนึ่งครับ รอดู อ่าเป็นเมเก็ตแผ่นด้านบนนะผมเราเปลี่ยน อ่าทีนี้ก็คือเสร็จแล้ว จะเชื่อมต่อเป็นฟาร์มของเรานะผมทีนี้ ระบบฟาร์มยังไม่เข้าเนาะทุกคนของ ไอ ดี แฟนผมเราก็ รอดู เวลาถ้าเพื่อนๆเข้าระบบอันไหนแล้วก็ ลองดูเปลี่ยนเป็นแบบรูปแบบเวอร์ชันเดสก์ท็อปก็ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นมองแบบรูปรูปแบบเดสก์ท็อปนะครับ ก็จะเห็นชัดหน่อย เดี๋ยวรอดูนะผมว่า จะอันนี้ยังไงนี่นะผม ตอนนี้เราไม่ต้องไปนั่งเฝ้ากาหน้าคอมแล้วผมเราก็ มาเฝ้ากาในมือถือแทนแล้วกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามารอดูนะผมว่า ช่วงเวลาที่ของ ไอ ดี เนี่ย เข้าได้แล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะผม เดี๋ยวรอดูสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยว มาติดตามรับชมกันนะครับผม ทีนี้เราก็มาเข้าตรงฟาร์มนะผมตรงนี้ถึงเวลาแล้ว เสร็จหลังจากนั้น เราก็คลิก ล็อกอินอีกเดิมนะผม เสร็จชื่อ ขึ้นหน้าขาวเราก็ refresh นะครับ ไปเข้านี่ เดี๋ยวมาดู ฟาร์มของเรา นี่นะผมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะผมอันนี้จะเป็นชั้นๆเล็กๆนะครับผมมันทำให้ดูไม่ ไม่สบายตาเนาะ จะดูไม่นี่เราก็เปลี่ยนนะผม มุมขวาบนนะผมเราคลิกตรงจุดสามจุดนะครับ คลิกเสร็จเราเลือกในรูปแบบเวอร์ชันเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ อ่ามันก็จะเห็นมาแบบนี้เลยนะผม นี่เราก็รูดดูสบายตา ลองดูแผนที่พิกัด เราก็ไปคลิกเลยครับ นี่ก็อาจเสียงอาจจะดังนิดนึงครับฝนตกนะครับ นี่นะผมเสร็จแล้ว ในการตั้งค่า การเล่นเกม PlantVSUndead นะผมในมือถือ ผ่านระบบ MetaMask ในมือถือของเรานะผมเราก็ โหลด MetaMask แล้วก็ KiwiBrowser นะผม KiwiBrowser ทำการลงเกมนะครับ ลง ไม่ใช่ลงเกมสิลง Extension ของ MetaMask นะผม ใน KiwiBrowser เราโหลด KiwiBrowser โหลด Extension ลงแค่นี้เองนะผมก็เสร็จแล้ว สำหรับการเล่น บนมือถือเราจะได้ไม่ต้อง นั่งเฝ้าหน้าคอมเหมือนว่าเราสะดวก ไปนอกบ้านไปอะไรเงี้ย เราก็มา รดน้ำมาหากา ผ่านมือถือของเราเลยนะผมทำให้เราก็สะดวกสบายนะผม ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็ทีนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว ฟาร์มเราน้ำไม่แห้งแน่ หรือกาไม่มาจิกฟาร์มเราแน่เราก็มี เวลามานั่งไล่ได้นะผมในในการนั่งไล่ฟาร์ม โอเคไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี ขั้นตอนการแนะนำ การเล่นเกม PlantVSUndead ผมผ่านมือถือก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้เสียงดังมากเลยฝนตก พายุเข้ายังไงต้องขอโทษอีกทีนะผมกับเสียง รอบข้างนะผมไงก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ